ค่ะวันนี้นะคะออยจะมารีวิวนะคะเป็นกระเป๋าหลุยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น3พับค่ะลูกค้า ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะเป็น Made in Italy ค่ะนะตรงนี้นะคะใส่การ์ดได้นะคะ1 2 3นะคะ1 2 3นะคะซ้ายขวานะคะเป็น6ใบนะคะเป็น6การ์ดนะคะด้านในนะคะตรงมุมนี้นะคะยังใส่การ์ดได้เพิ่มนะคะตรงมุมนี้ก็ใส่การ์ดได้เพิ่มค่ะนะคะ เราสามารถนะคะใส่แบงค์ธนบัตรใบยาวได้นะคะ Date code จะอยู่มุมนี้นะคะ date code จะอยู่มุมนี้นะคะเป็น DC 20ค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะ มาพร้อมการ์ดนะคะ ใบเสร็จจะให้เป็นก๊อปปี้นะคะ สินค้านะคะมาพร้อมถุงผ้าการ์ดนะคะแล้วก็ใบเสร็จก๊อปปี้ค่ะแล้วก็ถุงกระดาษนะคะท่านใดสนใจนะคะก็อย่าลืมนะคะ add ไลน์เก๋ดีนะคะวันนี้ออยขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ